เช็ดตัวตรวจร่างกายเสร็จเสียทีนะคะ ใช้เวลาสักครู่ทีเดียว
อนิลหญิงอายนะคะ ได้โปรดอย่ารับสั่งเช่นนี้อีกได้หรือไม่คะ
อนิลไม่แกล้งแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้านอนกันดีไหมคะ คุณปิ่นตากลมนานๆแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่สบายอีก
หญิงไม่อยากนอนเลยสักนิด หญิงกลัวว่าหญิงตื่นมาแล้ว หญิงจะพบว่าหญิงฝัน เหมือนที่หญิงเคยฝันร้ายซ้ำๆ หญิงกลัวว่าจะไม่ได้พบหน้าอนิลอีก
อนิลจะไม่หายไปไหนอีก อนิลสัญญา เมื่อคุณปิ่นตื่นขึ้นมา ย่อมยังมีอนิลกอดอยู่เช่นนี้
หากอนิลสัญญา หญิงก็จะเชื่อค่ะ ว่าแต่ที่อนิลเคยรับสั่งว่าจะเสด็จไปอังกฤษแล้วไม่กลับมาอีก
ไม่ไปแล้วค่ะ ได้กอดคุณปิ่นเช่นนี้ ต่อให้ไล่อย่างไรก็ไม่ไป
อนิลคงโกรธหญิงมาก ที่หญิงไม่เคยสู้อะไรเพื่ออนิลเลย
ไม่เลยค่ะ เมื่ออนิลได้คิดทบทวน อนิลเข้าใจแล้วว่า ทุกคนต่างย่อมมีเหตุผลของตนเอง คุณปิ่นต่อสู้ในแบบของคุณปิ่น คุณปิ่นทำหน้าที่คนรักที่ดี ยอมเสียสละตนเองเพื่ออนิล และยังต้องทำหน้าที่หลานที่ดีของท่านอาปัด
แต่นี้ต่อไป อนิลโปรดรู้ไว้เถิดค่ะว่า หญิงจะไม่มีทางเลือกหนทางที่ทำให้เราสองคนต้องพรากจากกันอีก หญิงสัญญา
รับชม The Loyal Pin ปิ่นภักดิ์ย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง idolfactory Official